โย สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี Summoners War ของผมนะ ทีเนี้ยเจ้า ไอ ดี เนี้ย ในหมวดหอคอย Hell อ่ะ ผมได้ สามสิบ ดาวครบแล้วใช่ไหมเออ ผมเคลียร์สิบด่านแล้วก็ได้ สาม ดาวเต็มเลย ทีเนี้ยผมจะพาคุณมาดูตรงนี้เว้ย คือเจ้าเกมเนี้ยมันสามารถแบบกดย้ายเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟอื่นได้ใช่ไหม อย่างตอนนี้ผมอยู่เอเชียเซิร์ฟหลักผมก็สามารถย้ายไปเล่นเกาะอื่นได้ ซึ่งเวลาที่เราย้ายไปเนี่ยเอ่อ ไอ ดี ของเราที่เกาะนู้นนะมันก็จะเริ่มต้นใหม่หมดเลยเว้ย ไปเดี๋ยวผมจะพาย้ายไปที่ global นะ พอมาถึง global อะนะ แล้วเรามาดูที่หมวดหอคอยเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าผมก็ได้ สามสิบ ดาวอีกเหมือนกัน เออ <laughs> ถามว่าทำไมต้องเล่นอย่างนี้ใช่ไหมทำไมต้องแบบว่าอยู่แค่ที่เอเชียไม่ได้ทำไมต้องลองมาเล่นที่เซิร์ฟ global ด้วย เหตุผลนั้นง่ายมากครับ เพราะว่าผมทำ Guide Summoners War เว้ยผมทำ Guide แชร์ในช่องผมแล้วก็เอามาใส่ไว้ใน Discord ใช่ปะมันก็จะมีไกด์หลากหลายอันที่ผมเขียนไว้นะ แล้วก็มีคนอื่นเอามาแชร์ด้วยนิดหน่อย อ่ะทีเนี้ยผมทำไกด์ทั้งหมดแล้วผมก็เอามามัดรวมกันเป็นลำดับการปั้น monster ใช่ปะที่เป็นจะเป็นการเอาเนื้อหาของทุกไกด์เนี่ยมาเรียบเรียงดูว่าต้องปั้น monster ตัวไหนบ้าง ซึ่งมันก็มีทั้งหมดไป สี่สิบ ตัวนะ ที่มันก็ทำคลิปลงช่องอะไรไปแล้วล่ะ ไอ้ทั้ง สี่สิบ ตัวเนี้ย ถ้าจะปั้นตามกว่าจะปั้นมอนได้กว่าจะปั้น rune ตามเนี่ย มันต้องใช้เวลานานแน่นอน ซึ่งการที่ผมทำไกด์อย่างเงี้ยแชร์ออกไปให้พวกคุณดูกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าก็น่าเสี่ยงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าผมทำแล้วมันมีส่วนไหนที่มันมีตำหนิเนี่ย ก็คืออย่างถ้ามีคนดูปั้นตามไป สามสิบ ตัวแล้ว แล้วก็ในไกด์ผมบอกว่าถ้าปั้นครบ สามสิบ ตัวเนี่ยจะเอาไปลง raid fight ได้นะ แล้วเขาเอาไปลง raid fight แต่ว่ามันดันไม่ผ่านทั้งที่ก็ปั้นตัวครบแล้ว rune ก็มีอย่างครบถ้วนแล้ว แต่ว่าพอมาฟาร์มจริงมันดันฟาร์มไม่ผ่านแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันก็จะมีปัญหาใช่ปะเออเพราะงั้นแหละผมก็เลยต้องลองมาเล่นที่เซิร์ฟ global เว้ยเซิร์ฟ global เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟรองที่ผมมาเล่นตอนที่แบบที่เอเชียจี้หมดนะ มันก็ถือได้ว่าเป็นเอ่อเซิร์ฟดองนั่นแหละ ผมก็ดองมาเปิดตัวเปิดมอนอะไร แต่ว่ามันก็ยังไม่โตอะไรเท่าไหร่หรอก เนี่ยผมก็เอาไกด์ทั้งหมดของผมเนี่ยที่ผมทำแชร์ให้ทุกคนดูเนี่ยลองมาเล่นดู เพื่อ test ก่อนไงว่าไกด์เราเนี่ยมันมีอะไรแบบผิดพลาดหรือเปล่า มีอะไรไม่สมบูรณ์หรือเปล่า จะได้รีบทำแก้ไข ซึ่งจากที่ผมลองเล่นมาเนี่ย ไอ้ monster สี่สิบ ตัวที่ผมแชร์ไปเนี่ย ผมก็ลองเอามาปั้นที่เซิร์ฟ global นะ ผมจะปั้นตามแค่ประมาณ สามสิบแปด ตัวแล้วมั้ง เพราะว่าตอนเปิด สี่ ดาว ห้า ดาวได้เนี่ยในสถานการณ์จริงอะมันเอาไอ้ตัวพวกนั้นมาแทนในบางตัวได้อยู่อะผมก็เลยปั้นเกือบครบแหละ สี่สิบ ตัวที่แชร์ไป แต่ว่าก็ยังไม่ครบถ้วนอะไรเท่าไหร่อย่างกิมน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ปั้น เพราะว่ามีตัวแจกพิษดีๆตัวอื่นแล้ว แล้วก็ผมเปิดได้ ห้า ดาวดีๆเยอะด้วยเว้ย อย่างเจ้าพาราดินลม ผู้กันลม แฟรี่คิงลม นิกลมโบโบจักรพรรดิสายฟ้าธาตุน้ำชิซุกะเนี่ยของโคตรดีเลย เออดีใจมากที่มันมาเกิดที่ global เว้ย อ่าผมก็พอตัวไหนดีผมก็มาปั้นเสริมๆไว้ในทีม ทีเนี้ยผมก็ลองเล่นตาม Guide ตัวเองแหละ ซึ่ง มีตัวตัวเราปั้นครบแล้วไปแต่ว่า เอ่อการฟาร์มเนี่ยยังไม่ครบนะ เพราะว่า golem มาผมยัง <laughs> ชั้นสิบสองผมยังต้องใช้ตรงกิฟไฟอยู่เลยเว้ยแถมมันก็ไม่ชัวร์ด้วยเพราะงั้นใน golem ผมเลยฟาร์มได้แค่ประมาณชั้นสิบเอ็ดเว้ย ในถ้ำมังกรเนี่ยฟาร์มชั้นสิบสองได้นะ เพราะว่าทีมมันง่ายอยู่ แต่ว่า Necro เนี่ย Necro ผมฟาร์มชั้นสิบสองไม่ได้เลยเว้ย <laughs> rune ยังไม่ถึง อันนี้เอาอาร์ปิเกลมาแทนเพราะว่ามันใช้ใน Necro ได้ดีกว่านะ แต่แอตตาผมอะคุณดูแอตตาผมดิอ่ะแอตตาผมมาดูดิ <laughs> damage เอ ที เค บวกเก้าร้อย crit rate เจ็ดสิบเจ็ดโอ้โห จะรั่ว อืมก็พอจะฟาร์มหลาย dungeon นั่นแหละ แต่ว่าฟาร์มชั้นสิบสองได้น้อยมากเว้ย อย่างโถงวิญญาณเนี่ยตัวก็ครบแล้วนะ แต่ว่า โถงวิญญาณกดมันก็คือต้องทำ crit rate ให้มันครบเว้ย crit rate แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าตัว มาถึงจะฟาร์มได้ชัวร์ๆนี่ยังทำไม่ครบเลยเว้ย <laughs> ไอ้โถงพิพากษาเนี่ยก็ได้แค่ชั้นสิบไว้ artifact พวกนี้ ส่วนใหญ่ก็พอฟาร์มได้แต่ว่าฟาร์มชั้นสูงสุดไม่ได้แถมเวลาก็ไม่ค่อยดีด้วย ทีเนี้ยผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแหละเพราะเพราะว่าก็รู้แหละว่าถ้าปั้นไอ้ตัวพวกนี้มันก็ฟาร์มชั้นสิบสองได้ ทีเนี้ย มันจะมี Guide ตัวหนึ่งไว้ที่ผมเพิ่งทำก่อนเนี่ยนี้ก็คือ Guide ที โอ เอ Hell เว้ย อ่า ที โอ เอ Hell เนี่ยก็คือเราจะทำแบบสองอันใช่ไหมในรอบเดือนที่ผ่านมาจะเป็นแบบสามสิบดาวกับยี่สิบดาวที่ใช้แค่ตัว free to play ซึ่งไอ้ Guide สามสิบดาวเอ้ยยี่สิบดาวที่ใช้แค่มอน free to play เนี่ย ผมจัดให้เป็นมอน free to play สิบเอ็ด ตัวเลยใครๆก็ดูแล้วทำตามได้ง่ายๆ แค่แบบต้องจัด rune ให้ตรงอะไรหน่อย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าผมภูมิใจที่ได้ทำมากนะ เพราะว่าเราใช้แค่มอน สิบเอ็ด ตัว free to play แล้วก็เก็บ ยี่สิบ ดาวในหอ Hell ได้แล้วเว้ย อ่ะทีเนี้ย ประเด็นก็คือไอ้ทั้ง สิบเอ็ด ตัวเนี้ยมันเป็น สิบเอ็ด ตัวใน สี่สิบ ลำดับการปั้น monster เว้ย เออ ซึ่งผมปั้นในเซิร์ฟ global พอดีเว้ย ผมก็เลยต้องลองมาลองดูหน่อยดิว่า เออ มอนเราก็มีครบแล้วนี่หว่า rune เราก็พอมีแล้ว ถึงแม้ dungeon มันจะยังฟาร์มได้เต็มที่ไม่ได้แต่ว่า rune มันก็พอมี เราลองมาเล่น สิบเอ็ด ตัวนี้แล้วลองเก็บในเซิร์ฟ global ดูหน่อยไหมว่ามันจะไต่หอไปได้ถึงชั้นไหน ซึ่งผมก็ ลองตามที่ผมเขียน Guide ไว้เลยเว้ย อ่ะอย่างชั้นหนึ่ง เราจดใช่ไหมว่าชั้นหนึ่งเจออะไรบ้างควรใช้ monster ตัวไหน ชั้นสองใช้ยังไง ชั้นสามใช้ยังไง ชั้นสี่ใช้ ยังไง อ่าผมก็ใช้ตามเลยเว้ย ซึ่งประเด็นซึ่งสิ่งที่ผมพบก็คือ หอ Hell เนี่ยจริงๆมันง่ายกว่าที่คิดเลยเนี่ย แค่แบบแค่เรามีตัวครบจัด rune ถูกต้อง แล้วรู้กลยุทธ์มันก็ผ่านด่านหนึ่งถึงหกได้ง่ายๆแล้ว แต่ว่าด่านเจ็ดเนี่ยจะมีปัญหานะ <laughs> ด่านเจ็ดคือ rune ต้องแน่นจริงเว้ย เออ rune แบบคือเซิร์ฟ global ผมอะมอน speed มันทำตามถึงแล้วเว้ยแต่ว่าเลือดมันยังมีไม่พอเว้ยมันก็เลยจะกระอักในชั้นเจ็ด ชั้นแปดเนี่ยก็นานอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะชั้นเก้าชั้นเก้านี่นานที่หายเลย ชั้นสิบก็เหมือนกัน ผมโดนบอสจ้วง มันมีตั้งสี่ wave อะแล้วกว่าจะผมจะรอดไป wave สี่ได้ก็กระอักอยู่อะโดยรวมก็คือในเอเชียผมพอจะจบได้แบบชั้นหนึ่งถึงชั้นสิบประมาณห้าชั่วโมงเว้ย ส่วนในเซิร์ฟ global อะผมใช้ประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงอะ <laughs> สามชั่วโมงแรกอะเราอยู่ชั้นหนึ่งถึงหกอะ เออแต่ว่าชั้นเจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยใช้ประมาณรวมกันไปแปดชั่วโมงอะ <laughs> ซึ่งพอผมเล่นมาถึงตรงนี้ผมก็เลยคิดนะว่าเออ Guide เราเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรผิดพลาดสักเท่าไหร่นะ มันจะมีพลาดอยู่บ้างเพราะว่า แต่ว่ามันก็พลาดแค่เล็กน้อย อย่างชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยที่ผมทำ Guide ไปเนี่ยที่ในหอเนี่ย จริงๆอะใช้ Paladin แสงแทนตำแหน่ง damage สักตัวมันจะชัวร์กว่าเว้ย และไอ้ชั้นสี่เนี่ย คือตอนผมเล่นผมไม่รู้หรอกผมไม่สังเกตหรอก ในเซิร์ฟเอเชียผมใช้เจ้าแวมไพร์ไฟในไปการสู้ชั้นสี่ใช่ไหมให้มันเป็นเร่งเกต แต่ว่า พอลองเอามาใช้แวมไพร์ไฟในในหอในในชั้นสี่ตรงเนี้ยในเซิร์ฟ global อะปรากฏว่าแวมไพร์แวมไพร์ไฟแทบไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่เลยเว้ย <laughs> เออต้องเอาตัวอื่นมาแทนแวมไฟมันถึงผ่านง่ายขึ้น อ่ะอันนี้ก็คือถือว่าเราตรวจ Guide ตัวเองนะว่าถ้าคนอื่นเอาไปเล่นทำตามเนี่ยเขาจะประสบปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งผมก็เจอปัญหาอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ผมเอาไปแก้ไขใน Guide รอบหน้านะหอคอย แต่ว่าถึงมันจะมีปัญหาแค่เล็กน้อยอ่ะมันก็พาผมผ่านไปยังชั้นเจ็ดเก็บยี่สิบดาวได้ชิลมากเลยเว้ย เออมันจะหนักหน่อยตอนชั้นเจ็ดแต่ว่ามันก็ยังชิลอยู่ดี ผมก็เลยคิดว่า Guide ตัวเองเนี่ยมันคงแบบไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันก็ มันก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้วนะไอ้คู่มือผู้อัญเชิญที่ทำแยกเป็น Guide แยกเป็นทีละอันทีละอันแล้วก็ลำดับการปั้น monster ที่รวมทุก Guide มาไว้ด้วยกันเนี่ย ผมว่าโดยรวมมันก็ดีแล้วล่ะแล้วคนดูล่ะครับคิดยังไงคุณไม่รู้นะว่าตอนนี้คนที่ดูคลิปผมอะเขาดู Guide อะไรผมไปบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเป็นไงครับลองเล่นตาม Guide แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า เวลาเห็นผมทำ Guide ลงคลิปเนี่ยคุณสามารถ แย้งหรือว่าติเตียนอะไรมาได้เลยนะถ้าเห็นว่าลองทำตามแล้วมันไม่ work อะไรเงี้ย หรือว่าประสบปัญหาอะไรเงี้ยก็ถามได้นะฮะ เพราะว่าอย่างตอนผมเล่นเองก็เจอปัญหาเหมือนกันไง <laughs> ไอ้แบนเดียเนี่ยเอาแวมไพร์ไฟออกแล้วใส่ตัวกลาง immunity มันจะชัวร์กว่าระดับหนึ่งเลยคือพอมาถามเรื่อง feedback ผู้ชมที่ดู Guide เนี่ยผมก็ คิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าคือตอนผมทำ Guide เนี่ยมันก็จะมีคนมาติเตียนอะไรอยู่เป็นระยะใช่ไหมซึ่งผมไม่ชอบตรงนั้นเลยเว้ยเพราะว่าเมื่อก่อนอันนี้เล่าถึงเมื่อก่อนนะ นั่นก็คือเวลาผมทำ Guide นะผมรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องเรียนอะแล้วผมก็ทำการบ้านเนี่ยเอ่อทำโจทย์วิธีแก้โจทย์คณิตศาสตร์มาให้เพื่อนลอกใช่ไหมแล้วเพื่อนก็ด่าผมไปบอกว่าเฮ้ยทำไมโจทย์ที่มึงคิดเนี่ยวิธีแก้โจทย์ที่มึงคิดเนี่ยมันต้องยาวตั้งห้าบรรทัดเลยวะกูอยากให้มึงทำให้กูแค่ประมาณสามบรรทัดง่ายๆไม่ได้เหรอ เนี่ยพอผมเจออย่างเงี้ยในห้องเรียนแบบนั้นนะถ้าเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยผมก็จะหงุดหงิดด้วยแบบว่าอะไรวะนี่กูก็เอามาให้มึงลอกฟรีๆโดยไม่ได้คิดอะไรนะทำไมมึงต้องมาด่ากูด้วย เวลาเจออย่างนั้นผมจะหงุดหงิดไว้ซึ่ง เวลาทำ Guide ลงช่องเนี่ยผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันด้วย ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาต้องมาหงุดหงิดอะไรใส่ผมด้วยทั้งที่ผมก็ตั้งใจทำ Guide แต่ละอย่างออกมาดี แต่ตอนนี้พอเวลาผ่านไปผมก็ค่อยๆเปลี่ยนความคิดแล้วเว้ย เพราะว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่การเอาเอาโจทย์แก้เอาวิธีแก้โจทย์ไปแชร์ให้เพื่อนในห้องใช่ไหม มันคือการทำสิ่งที่จะกระทบต่อผู้คนหมู่มากอะ เหมือนผมไปสร้างผลกระทบต่อคนหมู่มากอะถึงผมจะหวังให้ทุกคนได้รับผลกระทบในด้านดี แต่มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมมันต้องมีคนที่ได้รับผลกระทบทางด้านเสียด้วย มันก็ไม่แปลกอะถ้าเขาจะมาติเตียนอะไรผมอะซึ่งถ้าพอคิดแบบนี้มันก็พอจะ รับได้นะพอจะรับได้ คือผมคิดว่าก่อนหน้านี้ผมค่อนข้างตีโพยตีพายไปเยอะเลยไป แบบเวลาผมลง Guide ไปเงี้ยแล้วมีคนติอะไรมาสักอย่างนะผมคิดว่าเขามาจะมาหาเรื่องผมไปคิดว่าเขาเป็น hater ที่มาว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเขาก็แนะนำในแง่ดีแหละบางทีผมก็คิดมากเกินไปเองเว้ยเดี๋ยวยกตัวอย่างก็คือ เจ้าคลิป raid fight อ่ะสองสัปดาห์ที่แล้วซึ่งไอ้คลิปเนี้ยมันมีปัญหาอยู่ก็คือปกติอ่ะที่เขานิยมกันในสามัญนะจะเป็นแบบทีม บี เจ Fight ที่มันจะใช้ตรงบัตรเลวิกกับเจลเซนใช่ไหม เออถ้าใช้ทีมแบบบัตรเลวิกกับเจลเซนเนี่ยมันจะแบบผ่านได้เวลาดีดีมากๆเลย แต่ว่าผมก็ดันทำคลิปออกมาได้แค่แบบเป็นทีม raid fight ธรรมดาที่มันกินเวลาต่อรอบแค่ประมาณเอ่อสี่สิบวิถึงหนึ่งนาทีอะซึ่งมันช้ากว่า บี เจ มากเลยเว้ย แล้วก็มีคุณแม็กนะครับคุณแม็กเขาก็มาเขาก็มาติผมว่าเออทำไมไม่ทำเป็นทีม บี เจ เลย ซึ่งในเม้นต์เนี่ย <laughs> ในเม้นต์นะผมก็คิดว่าเขามาติอะไรผมไปผมก็เลย ผมก็เลยเม้นตอบเขาแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่พอคุยกันดีๆแล้วคุณแม็กเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ คุณแม็กเขาแบบว่า อ๋อโอเคครับ คุณไม่รู้ใช่ไหมว่า บี เจ Fight ทำไง นี่เขาก็เข้าดิสผมมาเวลาเขาก็แชร์ให้ดูว่าทีมที่เขาใช้เป็น บี เจ เนี่ยมันง่ายขนาดไหนแล้วเขาใช้ยังไงบ้าง อันนี้ขอบคุณคุณแม็กเลยนะฮะ เออรู้สึกผิดกับเขาเลยเพราะว่าตอนแรกอะผมไปตีโพยตีพายกับเขาคิดว่าเขามาว่าอะไรผมเนี่ยก็เลยเม้นกับเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอคุยไปดีๆแล้วเขาก็บอกให้แชร์ให้ดูหน่อยว่าใช้ทีมยังไงเขาก็แชร์ให้ดูเลย เนี่ยซึ่งทีมคุณแม็กเนี่ยก็คือ เขาก็เขียนไว้นะว่าเขาใช้อะไรยังไงบ้าง rune แต่ละตัวก็มียังไงบ้าง อันนี้ขอบคุณคุณแม็กมากเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ดูตามคลิปคุณแม็กนี่แหละ จากเดิมมาที่ผม ไม่เคยฟาร์ม raid fight ได้เลยเว้ยตอนนี้ผมฟาร์ม raid fight ได้แล้ว raid fight แบบ บี เจ Fight อ่ะ อ่ะนี่ก็คือทีมที่ผมใช้และเตรียมจะทำ Guide หลังจากนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูกัน ทุกตัวก็คือจัดตามดู Guide คนอื่นด้วยแหละดู Guide คุณแม็กด้วยว่าเขาใช้อะไรยังไง อันนี้ก็จัดเป็น free to play หมดเลยนะ อ่า มันจะโจมตีใช่ไหมบัลเลวิกก็จะเก็บความรู้ อ่าฮาปุก็จะ buff ฮาปุไม่ buff วะ มันก็ fail อยู่บางครั้งนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ผ่านได้ อันนี้ก็ผ่านเร็วอยู่นะ กี่วิสี่เจ็ดวิ เดี๋ยวดูอีกรอบ เดี๋ยวดูอีกรอบ คือมันก็ง่ายแหละมันแต่แต่ว่าจะเสียเวลาเรียนรู้หน่อย แต่ว่าก็คุ้มค่าอยู่ นั่นก็คือทีมหลักเนี่ยเราจะใช้ตรงเป็นบัตเลบิกกับเจลเซนใช่ไหม ซึ่งเจ้าบัตเลบิกกับเจลเซนเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยอ่ะทีมตายใช่ไหม อาปูก็ต้อง buff อ่ะ buff ดาบ บาเลบิกก็จะมีความรู้ห้าโรเลนลดเกตก่อแตกบาเลบิกโจมตี ทีเนี้ยใน wave ที่สองเนี่ยมังกรก็จะโดดมาใช่ไหม อ่าทีมเราต้องมีตัวที่ตายอยู่ประมาณสองตัวแล้วก็เจลเส้นเนี่ยก็ต้องคืนชีพให้เวลาเจลเส้นคืนชีพเนี่ยเขาต้องแบบ อ่าเร่งเกรดให้ทีมด้วยอ่าโรเลนก็จะลดเกรดบอสอีกรอบ บาเลบิกก็จะโจมตีซ้ำอ่าก็จะทำ damage ได้ไว อ่ามันจะเป็นประมาณนี้ซึ่งผมไม่เคยแบบฟาร์ม late fight ด้วยทีมเร็วๆอย่างนี้จนผ่านรอบละสามสิบนาทีสามสิบวิกว่าๆมาเลย อ่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด วิของผมอะ แต่ว่าถ้า เอ ไอ ดีๆหน่อยก็ยี่สิบเก้าวิแต่คนอื่นเขาคนอื่นเขาไวสุดยี่สิบเจ็ดวิเวลา เอ ไอ มันดีๆอะซึ่งผมไม่รู้นะว่าจะเพิ่มความเร็วอะไรยังไงดี อันนี้ก็คงต้องลองปรับปรับแก้ๆไปนั่นแหละ เพราะงั้นนะครับเพราะงั้นน่ะถ้าคุณดู Guide ผมมาแล้วว่าอยากจะแนะนำอะไรอยากจะติเตียนอะไรแบบว่าพูดผมพูดเข้าใจยากไปอะไรเงี้ยคุณสามารถติอะไรผมได้เลยเว้ยเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มชินแล้ว <laughs> คือก็ยังไม่ชินเท่าไหร่หรอกถ้าคุณติอะไรมาผมก็จะหงุดหงิดเหมือนเดิมแหละแต่ว่า ผมแบบจะพยายามเข้าใจมากขึ้นนะฮะเพราะว่ามันต้องเป็นเรื่องที่เข้าใจกันนะว่าเวลาเราทำอะไรที่มันกระทบต่อคนหมู่มากเนี่ยมีคนหลายคนมาดู Guide อะไรเราเนี่ยมันจะมีทั้งผลกระทบในแง่ดีตามที่เราอยากให้เป็นแล้วก็ผลกระทบในแง่ร้ายเหมือนกันซึ่งอันนี้ผมจะเข้าใจได้ครับซึ่งถ้าคุณดู Guide ของผมเนี่ยไม่ว่าจะคลิปไหนก็ตามแต่เนี่ยแล้วคุณแบบเล่นตามแล้วเจอปัญหาเนี่ยคุณสามารถติในคลิปได้ทันทีเลยนะครับหรือว่าจะติดใน Discord ชุมชนของเราใต้ description ก็ได้ เพราะว่าผมก็จำได้ว่าตัวเองเปิดให้เม้นต์อยู่นะ นี่อย่างอะไรพวกเนี้ย ผมเปิดเปิดให้เม้นต์อยู่บ้างถ้าจำไม่ผิด เปิดให้ทุกคนมาเม้นต์อะไรได้แต่ยังไม่มีใครเม้นต์อะไร ถ้าแบบว่าเล่นตามมาไหนแล้วแบบมีอยากมีข้อเสนอแนะอะไรเงี้ยก็ สามารถเม้นเม้นต่ออะไรได้เลยฮะ ยิ่งถ้าแนะนำผมด้วยเนี่ยว่าจะทำให้มันดีขึ้นยังไงก็เต็มที่ได้เลยฮะ ไม่ไม่รู้สิบางทีผมก็คิดมากเกินไปเองอะแบบบางทีผมก็ ให้อคติบทบางจนคิดว่าทุกคนเป็น hater หมดเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอันล่าสุด อ่ะ ในคลิป ในคลิปล่าสุดอันนี้ก็คือคู่มือการเล่นใช่ไหมจบเกมภายใน สิบแปด เดือนกับ สี่สิบ ลำดับการปั้น monster อันนี้ก็เป็นขอบคุณนะครับที่ทุกคนมาดูคลิปนี้กันเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปเดียวในช่องผมเลยเว้ยที่ผมทำยาวเกินสองชั่วโมงแล้วมันมีคนดูถล่มทลายด้วย แบบว่าถ้าผมลงคลิปไปเนี่ยแบบปกติอะเวลาผมลงคลิปไปประมาณสี่วันนะยอดวิวมันจะนิ่งแล้วเว้ยมันจะนิ่งแบบไม่กระเตื้องขึ้นเลยเว้ยตอนนี้ก็ลงมาเดือนนึงแล้วก็ ยอดวิวก็ปาไปจะ เจ็ดพัน วิวแล้วครับแถมมันเป็นคลิปที่มีคนไลค์เยอะที่สุดเลยนะผมไม่เคยแบบ เอ่อทำคลิปวิดีโอแล้วมีคนไลค์เกินสองร้อยคนอย่างนี้มาก่อนเลยเว้ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็ พูดในแง่ดีนะว่า Guide ดีมากละเอียดมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีติมาคนหนึ่งด้วย ซึ่งที่แรกผมก็อ่านแล้วหงุดหงิดแหละแต่ว่า พอ ผ่อนอคติของตัวเองลงก็พบว่ามันก็เป็นคอมเมนต์ธรรมดานั่นแหละเดี๋ยวเรามาอ่านกัน จริงๆผมก็งงงงคอมเมนต์เขาด้วยนะ อย่างคลิปเนี่ยผมบอกว่าเป็นลำดับการปั้น monster ใช่ไหมแล้วเขามาบอกว่า เนื้อหาปนกันมั่วหมดเลย ไม่รู้จะแนะนำตัวละครหรืออะไรกันแน่ ถ้าเป็นสมัยก่อนคลิปแบบนี้จะมีประโยชน์อยู่ แต่ปัจจุบันนี้อะไรอะไรมันง่ายไปหมด เนื้อหาพวกนี้เขาทำกันแล้วที่เข้ามาดูนึกว่าจะแนะนำตัวละครมือใหม่ควรหาแบบเข้าใจง่ายฉบับมือใหม่ แต่นี่เอาเนื้อหามาอธิบายปนกันมั่วไปหมดแนะนำตัวละครก็คือแนะนำตัวละครค่อยๆไล่ระดับการเล่นที่มือใหม่ต้องรู้ไป แล้วมีคนไลค์หนึ่งคนด้วยนะอะไรวะเนี่ย คือผมอ่านแล้วที่แรกก็หงุดหงิดแหละแต่พอผ่านไปเรื่อยๆผมก็จะงงแทนว่าเขาพูดเรื่องอะไร เราก็บอกว่ามันเป็นสี่สิบลำดับการปั้น monster ใช่ไหมแล้วก็พูดในตอนต้นแบบว่ามัน เออมันเป็นแบบลำดับที่แบบว่าถ้าปั้นตามนี้เป็นลำดับลำดับเนี่ยมันจะเล่นเกมได้ไวขึ้น แต่นี่เขาดันมาเข้าใจมันว่า เออนี่คือแนะนำตัวละคร แล้วเขาก็วาดแนะนำตัวละครได้แย่มากเลยอะไรอะไรทำนองนั้นนะมั้ง อันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะผมผมว่าเขาไม่น่าจะอ่านปกคลิปหรือว่าดูดูเอ่อดู title คลิปว่าเนื้อหาคลิปต้นๆมันคืออะไรแล้วเขาเหมือนจะเข้าใจผิดไปเองแล้วมาว่าผมแล้วมั้งอันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจนะแล้วก็เพราะว่าคลิปมันยาวไปเนี่ยเขาก็เลย น่าจะกดกอดูเรื่อยๆแหละว่าผมพูดเรื่องอะไร แล้วก็เจอว่าเออพูดเรื่อง monster หลายตัวเลย มันก็ ปนกันมั่วไปหมดเลยไม่เห็นเข้าใจเลยพูดเรื่องอะไร ผมผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ แล้วก็ เหมือนเขาไม่เข้าใจด้วยว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ซึ่งตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นเพราะตรงนี้แหละเพราะว่า เนื้อหาที่เกริ่นนำเนี่ยผมเกริ่นนำเยอะชิบหาย <laughs> เราเกริ่นนำไปสิบแปดนาทีบอกกว่าแม่งจะเข้าเรื่อง <laughs> อ่าอันนี้ก็ทำให้ผมคิดแล้วว่าเราควรจะปรับปรุงแบบคลิปหน้าๆให้เราไม่ต้องเกริ่นนำอะไรเยอะแบบว่าใครเขาทำกันว่าเกริ่นนำจะยี่สิบนาทีแล้วค่อยเข้าเนื้อหาคลิป บ้าหรือเปล่า เพราะงั้นนะครับถ้าคุณเจอคลิปผมประมาณนี้แล้วแบบมีปัญหาว่าเกริ่นนำเยอะเกินไปหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็เม้นถามได้นะครับแต่ขออย่างหนึ่งครับเม้นให้ผมเข้าใจด้วยว่าไม่พอใจเรื่องอะไรครับอย่าง อย่างคุณคนนี้ผมต้องอ่านหลายรอบเลยว่ากว่ากว่าเขาจะเข้ากว่าผมจะเข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจว่าเนื้อหาคลิปคืออะไร และการติเนี่ยมันก็ดีด้วยนะเพราะว่าผมจะได้รู้ไงว่าควรจะปรับปรุงอะไรในคลิปหน้าๆอย่างไอ้ลำดับการปั้นมอนเนี่ยถ้าผมเตรียมเนื้อหาใหม่ได้แบบว่าเจอมอน meta ใหม่ที่มันดีขึ้นเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรมันไปเรื่อยๆแหละ อย่างตอนนี้ที่มีข่าวที่หลายคนพูดถึงกันก็คือ เรื่องการอัปเดตใหม่ใช่ไหมจะมี monster ปลุกขั้นสองเข้ามาใหม่เว้ยจะเป็นตระกูลฮาปุ เออซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันก็อาจจะใช้ฮาปุในการ ในที่มาปลุกขั้นสองเนี่ยไปเล่นใน ไปเล่นในคอนเทนต์ free to play ต่างๆได้เนี่ยผมก็อาจจะเอามันมารวมกับคลิปใหม่อะไรทำนองเนี้ย ลำดับการปั้นมอนใหม่ที่จะทำในโอกาสหน้านะหรือคุณจะช่วยผมก็ได้นะ อันนี้คือเป็นข้อเสนอก็คือผมทำชุมชน Discord ของเราใช่ไหม มันจะค่อนข้าง introvert หน่อยเพราะว่า มันจะมีช่องแชทคุยกันอยู่ช่องเดียวเองส่วน <laughs> มีช่องแชทให้คุยกันช่องเดียวแล้วก็มี ฟอรัมที่ใช้วาง Guide สองสามอัน อืม แล้วก็ไม่ค่อยมีคนคุยกันเท่าไหร่เพราะว่าเราทำช่องคุยอะไรกันน้อยเกินไปนะ แต่ว่าก็มีคนอยู่เยอะนะอยู่ประมาณ ตอนนี้มีคนเข้ามาดู Guide ผมประมาณ สามร้อยกว่าคนนะฮะขอบคุณทุกคนที่สนใจกันเข้ามานะฮะ ถ้าทุกคนอยากจะช่วยผมทำ Guide ใหม่แล้วก็เอาไปเรียบเรียงทำอะไรใหม่เนี่ยก็มาช่วยผมได้ก็คือ อ่าลิงก์ดิสอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะฮะจะมีคู่มือผู้อัญเชิญใช่ไหม และในคู่มือผู้อัญเชิญเนี่ย ผมก็จะวาง Guide อะไรต่างๆที่ผมเคยทำไว้ตรงนี้หมดเลย อ่า มันก็จะมีภาพมีรายละเอียดว่า Guide แต่ละอย่างมันเป็นยังไงแล้วก็มีมอนมี rune ผมจะแปะไว้ประมาณนี้ซึ่งผมไม่ได้วางรูวาง Guide ได้แค่คนเดียวนะทุกคนที่อยู่ในดิสเนี่ยสามารถวาง Guide ได้หมดเลย นี่ก็เหมือนกับ Facebook เหมือนกับแพลตฟอร์มทั่วไปแหละกดคำว่าโพสต์มีคำว่าโพสต์อยู่ในมือถือก็ใช้ได้ กดคำว่าโพสต์วางภาพอะไรไปแล้วก็เลือกแท็ก ซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะงงนะว่าผม จะเอาไปใช้ประโยชน์หรือแบบแบบว่าเอ้ยเราก็มีทีมที่เราอยากจะแชร์นะมันก็เป็นทีมที่เราใช้อยู่เราก็อยากจะแชร์ในคอนเทนต์นี้แต่ถ้าเราเอาไปทำในเราเอามันไปวางใน Discord นายเนี่ยนายจะเอาไปใช้ประโยชน์หรือเปล่าแบบนี้มันก็ไม่ยุติธรรมต่อเราหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าคุณวาง Guide ใน Discord ผมเนี่ยผมจะเอามันไปทำคลิปและหาประโยชน์ให้ตัวเองแน่นอน <laughs> เออแต่ว่าคุณสามารถกดตรงนี้ได้กดแท็กว่า อนุญาตให้เผยแพร่ต่อเนี่ยเออถ้าคุณติ๊กแท็กตรงเนี้ย ผมก็จะเข้าใจแล้วว่าอ่ะคุณให้คนอื่นเอาไปแชร์ต่อได้นะงั้นก็ขอเอาไปทำคลิปนะครับแต่ถ้าคุณไม่ติ๊กแท็กตรงเนี้ย ไม่ติ๊กแท็กตรงเนี้ยผมก็จะเข้าใจว่าคุณอยากให้ดูแค่ใน Discord นี้ก็พอผมก็จะโอเคแล้วก็จะดูมันแค่ใน Discord นี่แหละแล้วก็เอาแล้วก็ไม่เอามันไปใช้ประโยชน์ต่อแน่นอนอันนี้ผมสัญญาเลยครับแล้วก็ ว่ามันวาง Guide ในนี้ก็มีข้อดีนะเพราะว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะได้ดูด้วยว่าคอนเทนต์ไหนมัน มันใช้ mod ประมาณไหนใช้ rune ประมาณไหนอย่างเงี้ยอย่างกดติ๊กแท็ก dungeon ไคลอสอย่างเงี้ย อ่ะก็จะ ติ๊กแท็กเด็ dungeon ไคลอส เราก็จะเห็นว่ามันมี Guide อะไรเกี่ยวกับ dungeon ไคลอสให้เลือกดูมั่ง ก็ ผมไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อคนต่อคนในดิสที่เข้ามาหรือเปล่านะเพราะว่า ยังไม่เจอ feedback อะไร <laughs> ไม่ค่อยมีใครพิมพ์อะไรกันเท่าไหร่ อ่าอย่างทีมโถมพิพากษาเป็นทีมนี้ rune ก็เป็นประมาณนี้ เออมีตัวนี้พอดี โถมพิพากษาก็มีหลายอันเลยมีทั้งใช้แบบเจ้าหลอดแวมไพร์กับ ใช้เจ้าซีก ล่าสุดเหมือนจะเปลี่ยนไปใช้ไลลี่หรือเปล่า ใช่ปะเออล่าสุดที่ง่ายสุดที่ผมทำมาก็ คิดว่าน่าจะเป็นทีมที่แบบใช้ไลลี่กับหมาสามตัวแล้วก็เบอร์ดีฮิวนี่แหละอย่าลืมนะครับสามารถติอะไรได้เต็มที่เลย แล้วก็มาช่วยผมทำ Guide อะไรได้ด้วยผมจะได้เอาข้อมูลไปเรียบเรียงต่อเพราะว่าผมก็เล่นคอนเทนต์อะไรไม่ไม่ครบทุกอย่างนะอย่างคอนเทนต์กิลเดี๋ยวผมไม่ได้เล่นเลยคอนเทนต์ arena ผมก็ยังไม่ชำนาญคอนเทนต์ อาร์ ที เอ ลีกพิเศษเนี่ยผมไปไม่เป็นเลยเว้ย <laughs> เออผมเลยทำอะไรได้ไม่ค่อยครบแล้วก็ผมก็จะลอง test Guide อยู่เหมือนเดิมนี่แหละแน่นอนสิเราทำ Guide แล้วก็ต้องลอง test Guide ตัวเอง อย่างใน global เราก็ค่อยๆปั้นอะไรไประดับหนึ่งนะใช่ไหมถ้าแบบผมฟาร์มนี่จนจี้หมดอีกอะผมก็จะลองย้ายไปเซิร์ฟอื่นไปลองเล่นลองปั้นอะไรต่อนะ เพราะว่าบางทีอะเวลาเราเล่นอะไรใหม่แล้วเราอาจจะเจอมุมมองใหม่ๆก็ได้แบบว่าเออลองใช้มอนตัวนี้ลองมีประสบการณ์มีปัญหากับการจัด rune ตรงนี้อะไรเงี้ย อ่ะอย่างในเซิร์ฟ global ผมก็ เอ้ยเซิร์ฟยุโรปผมก็ปั้นอะไรไปนิดนึงละ อ่ะอันนี้ผมเข้ากิลด้วย เข้ากิลเก็บเหรียญหน่อย อ่ะผมก็ปั้นอะไรไปนิดหน่อยแล้ว monster ก็รวบรวมตาม Guide ที่ตัวเองเขียนนิดนึง มีชาญมีอะไรแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำจีน่า เดี๋ยวผมจะเล่นให้เอ่อให้ไต่หอ Hell ครบ ยี่สิบ ดาวให้หมดเลยเว้ยเพราะว่าจากที่ลองทำมาเนี่ย ในหลาย ๆ เดือนนะมันจะสามารถลง เอ่อลงหอ Hell ยี่สิบ ดาวได้เว้ย คือคุณเชื่อปะไอ้หอ Hell เนี่ย มันสามารถใช้แบบแค่ free to play ลงแล้วได้ ยี่สิบ ดาวได้เกือบทุกเดือนเลยเว้ย แค่แบบเราจะรู้กลยุทธ์หรือเปล่า มันจะมีปัญหาในการ หากลยุทธ์นั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ ยี่สิบ ดาวได้ เนี่ยมันมีหกเซิร์ฟใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆ จนได้ ยี่สิบ ดาวให้ครบทุกเซิร์ฟเลย <laughs> ถ้าเซิร์ฟไหนได้มอนไต่หอดีๆอีกผมก็จะไล่ไป สามสิบ ดาวให้เต็มที่เลยไปครับคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ถือซะว่ามา โปรโมท Guide ตัวเองแล้วก็พูดอะไรนิดหน่อยด้วย นะครับถ้าวันนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดไปประการใดไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจไปยังไงก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ เป็นไง คุณเคยเห็นไหมล่ะไอมีแค่หนึ่ง ไอ ดี อ่ะ แต่ว่าจบ หกสิบ ดาวหอ Hell ได้อะ <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว